ส่วนเรื่องคุณครูนะครับเรื่องคุณครูนะครับผมอาจจะแบ่งเป็น3-4อย่างหลักๆอย่างที่1ครับตั้งใจว่าจะลดภาระงานครูที่ไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียนนะครับอันนี้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเอาครูไปนอนเวรการลดงานธุรการต่างๆนะครับอะไรที่ตัดออกได้ตัดออกอะไรที่งานธุรการที่ตัดออกไม่ได้ก็ต้องจ้างพนักงานธุรการ อย่างที่2นะครับคือเราจะรื้อการประเมินคุณครูนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าการประเมินคุณครูมันมีองค์ประกอบบางอย่างที่ทำให้ครูต้องเสียเวลาหรือว่าดึงเวลาคุณครูออกจากผู้เรียนเราจะตัดอันนั้นออกนะครับและเราจะให้การประเมินของคุณครูเนี่ยยึดกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเป็นหลักนะครับรวมถึงการเปิดช่องให้นักเรียนนั้นสามารถประเมินคุณครูได้ด้วยเช่นกันนะครับเราเรียกว่าการประเมินแบบ360 องศาคือนักเรียนประเมินครูได้ครูประเมินผอ.ได้พอนักเรียนประเมินครูได้เนี่ยก็จะทำให้คุณครูที่ สอนดีนะครับและสามารถออกแบบการเรียนรู้ที่เป็นการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนที่ดีเนี่ยก็จะสามารถก้าวหน้าทางอาชีพได้นี่อันที่2อันที่3นะครับผมคิดว่าก็ต้องมาคุยกันเรื่องค่าตอบแทนนะครับซึ่งสิ่งที่พรรคก้าวไกลประกาศไปแล้วนะครับคือในช่วง10ปีแรกของการเป็นคุณครูเนี่ยเราเห็นว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันต่ำกว่าระดับที่ควรจะเป็นนะครับเราจะเพิ่มค่าตอบแทนของคุณครูในช่วง10ปีแรกเนี่ยคุณครูใหม่ต้องมีค่าตอบแทนอย่างน้อย 20,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็อย่างที่4อย่างสุดท้ายครับคือเราจะให้คุณครูนั้นมีงบในการอบรมพัฒนาทักษะตนเองด้วยนะครับแทนที่จะเอางบอบรมคุณครูไปกระจุกที่ส่วนกลางที่กระทรวงศึกษาเราจะดึงตรงนั้นออกมานะครับเพื่อมากระจายให้โรงเรียนและคุณครูนั้นสามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะใช้อบรมด้านไหนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพองบอบรมไปกระจุกที่ส่วนกลางเลยทำให้บางครั้งการจัดการอบรมเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามความต้องการ ของคุณครูนะครับอันนี้คือ4อย่างก็คือลดภาระงานนะครับที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอนอย่างที่2คือปรับโครงสร้างเรื่องค่าตอบแทนนะครับอย่างที่3คือรื้อการประเมินแล้วก็อย่างที่4คือดึงงบอบรมจากส่วนกลางมากระจายให้ครูกับโรงเรียนครับ